ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเหรียญนะครับ สมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าวัดคงคาภิมุขนะครับ อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ สร้างขึ้นในปี 2512 นะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ วาจาสิทธิ์วัดสวนขันนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกครับนะครับ ครับ วัดคงคาภิมุข เป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับ ของอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ สร้างขึ้นในปี 2305 นะครับ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ สร้างขึ้นในราวปี 2305 นะครับ เสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ จากวัดคงคา ชื่อเก่าเพิ่นคือวัดคงคาครับนะครับ ชื่อเก่าเพิ่นคือวัดคงคานะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นนะครับ วัดคงคาภิมุขนะครับ วัดคงคาภิมุขนะครับ ประวัติของนะครับ พ่อท่านเจ้าฟ้านะครับ วัดคงคาภิมุขนี่เพิ่นเป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปนะครับ พุทธรูปนะครับ มีเรื่องเล่านะครับ อยู่สองตำนานนะครับ เรื่องเล่านะครับ เรื่องแรกก็คือว่านะครับ มีชาวจีนนะครับ ที่ชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในนะครับ อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ มีอาชีพค้าขายนะครับ เพิ่นก็ประสบความยากลำบากในการค้าขายเนาะครับเนาะนะครับ ในการค้าขายนะครับ เพิ่นก็เลยไปไหว้ไปบนบานกับพ่อท่านเจ้าฟ้านะครับ ว่าถ้าเกิดกิจการการค้านะครับ รุ่งเรือง รุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ จะมาบูรณะพ่อท่านเจ้าฟ้านะครับ หลังจากคนจีนคนนั้นนะครับ ได้บนบานศาลกล่าวแล้วก็กลับไปเฮ็ดกิจการค้าขายนะครับ ปรากฏว่ากิจการนะครับ ค้าขายของคนจีนคนนั้นก็เจริญรุดหน้านะครับ รุ่งเรืองครับ เพิ่นก็เลยมานะครับ เอาปูนปั้นนะครับ เอาปูนปั้นมาปั้นองค์นะครับ พ่อท่าน เจ้าฟ้านะครับ ให้เป็นองค์ปัจจุบันก็คือองค์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ องค์ใหญ่กว่าเดิม ผู้ใดมีโอกาสไปที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ ก็นะครับ เชิญไปไหว้ขอพรนะครับ สมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าวัดคงคาภิมุขนะครับ อีกตำนานหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ อีกตำนานหนึ่งก็เล่าว่านะครับ สมัย พ.ศ. 2275 นะครับ สมัย พ.ศ. 2275 นะครับ สมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะครับ กรุงศรีอยุธยานะครับ เพิ่นมีลูกสองคนครับนะครับ ลูกชายสองคน เกิดการแย่งชิงสมบัติกันครับพี่น้องนะครับ เกิดการแย่งชิงสมบัติกัน รบราฆ่าฟันกันนะครับ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นก็เลยนะครับ อพยพจากกรุงศรีอยุธยานะครับ มาอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ จังหวัดพังงานะครับ มีอยู่เจ้านายท่านหนึ่งที่เพิ่นเป็นเจ้านายชั้นสูง เพิ่นก็ได้บวชนะครับ พี่น้อง ก็ได้บวช ก็ได้สร้างพุทธรูปขึ้นนะครับ ชาวบ้านก็เลยเอิ้นนะครับ พุทธรูปที่สร้างขึ้นนี้ว่าสมเด็จเจ้าฟ้านะครับ พี่น้อง นี่เป็นตำนานเรื่องเล่านะพี่น้องเนาะนะครับ ตำนานเรื่องเล่ามาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ สำหรับเหรียญที่ให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ สมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าวัดคงคาภิมุขนะครับ สร้างขึ้นในปี 2512 นะครับ เหรียญเป็นเนื้อฝาบาตรครับเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อฝาบาตรนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ ของสมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้านะครับ เป็นห่วงนะครับ พี่น้อง เป็นห่วงนะครับ เหรียญนะครับเนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2512 ครับเนี่ยนะครับ พี่น้องดูเหรียญนะครับเนี่ย ดูเหรียญ ความเก่าของเหรียญครับพี่น้องเนี่ย ดูครับเนี่ย ดูครับเนี่ยนะครับ ความเก่าของเหรียญ ยันต์ด้านหลังนะครับ โอ้ ยันต์สวยมากเลยครับ ยันต์เนี่ย มีคราบนะครับ มีคราบอยู่หน่อยนึงนะครับ คราบตัวหนังสือด้านล่างนะครับ ผู้ใดที่มีพระอยู่บ้านก็ลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พระเก่าพระแก่ อันนี้คือเป็นพระของที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ ประสบการณ์นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เล่าขานมากมายของคนในพื้นที่ครับเนี่ยนะครับ เป็นคนในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ เหรียญสมัยก่อนนี่สวยงามนะครับพี่น้องเนาะ เหรียญนะครับ น่าจะเป็นเนื้อนะครับ ฝาบาตรนะพี่น้องเนี่ย ฝาบาตรหรือทองเหลืองครับพี่น้อง ออกแนวทองเหลือง ฝาบาตรสวยงามมากเลยพี่น้องเนาะ เหรียญจริงเนี่ยจะสวยกว่าเหรียญถ่ายรูปด้วยครับเนี่ยนะครับ เหรียญจริงจะสวยกว่าเหรียญถ่ายรูปนะ ความคมชัดของตัวหนังสือนี่สำคัญมากนะครับ ผู้ใดไปดูเหรียญ นะครับ เหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ เหรียญก๊อป เหรียญเก๊เนี่ยมีความแตกต่างนะพี่น้องนะครับ พี่น้องต้องดูเหรียญจริงนะที่เพิ่นแนะนำไว้นะครับ พวกเซียนต่างๆเนี่ยแนะนำว่าให้ดูเหรียญของจริงนะครับ มันจะได้เห็นนะครับ ความแตกต่าง ความคมชัดของนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ความคมนะครับ ความคมนะครับ ซึ่งนะครับ เหรียญก๊อปหรือเหรียญเก๊เนี่ยมันเฮ็ดได้ยากครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดเห็นเหรียญแท้แล้วเนี่ยน่าจะดูออกนะพี่น้องเนาะ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของสมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าวัดคงคาภิมุขนะครับ ความสวยงามของเหรียญนะพี่น้องดูเหรียญเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ ใครอยู่ในพื้นที่คงน่าจะรู้นะครับ ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของเหรียญสมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าวัดคงคาภิมุขนะครับ เป็นพระเก่าพระแก่ของอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ โดยเฉพาะเจ้าพิธีปลุกเสกนะพี่น้อง โอ้ นะครับ เจ้าพิธีปลุกเสกนะครับ คือพ่อท่านคล้ายนะครับ จันทสุวรรณโณ หรือพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ พี่น้อง โอ้ นะครับ วาจาสิทธิ์นะครับ วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพี่น้องนะครับ สร้าง เท่าที่ทราบมาสร้างอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญว่าพี่น้อง 2,000 หรือ 3,000 เหรียญนะครับ สร้างไม่เยอะครับพี่น้องนะครับ สร้างไม่เยอะ แต่ดูความสวยงามของเหรียญพี่น้องเนี่ยนะครับ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ สุดยอดเลยครับ ยันต์ ความคมชัดของยันต์ของเหรียญนะพี่น้องเนี่ย โอ้ นะครับ เป็นเหรียญเก่า เหรียญแก่ สร้างตั้งแต่ปี 12 นะครับ ปีนี้ปี 66 กี่ปีแล้วครับพี่น้องเนี่ยนะครับ กี่ปีแล้วเนี่ยนะครับ 50 เท่าไหร่พี่น้องนะครับ 54 ปีดิพี่น้อง 54 เนี่ยพี่น้อง โอ้ เหรียญ 50 ปีอายุพี่น้องเนี่ย สวยงามมากจริงครับพี่น้องนะครับ เด้อ พี่น้องก็เลยเอาเหรียญมาให้พี่น้องชมเพื่อศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีพระเครื่องนะครับ ที่อยู่ที่บ้าน ลองเอามาศึกษาดู ตอนนี้การศึกษาพระเครื่องง่ายมากเลยพี่น้อง พิมพ์ไปใน Google นะครับพี่น้อง มีข้อมูลให้พี่น้องติดตามเยอะแยะเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ